ในที่สุดก็เดินทางมาจนถึงภาคที่ 10 แล้วล่ะครับสำหรับหนังชุด The Fast and the Furious กับ Fast X ที่กำลังจะเข้าฉายในปัจจุบันนี้ครับ หนังซึ่งต้องพูดตามตรงครับว่านอกจากแฟนๆที่เขารอดูความมัน ความระห่ำแล้วก็ความเหนือจริงเนี่ย อีกมุมหนึ่งของหนังชุด Fast and Furious ที่เขาโดนมาโดยตลอดนะครับก็คือหนังแอคชั่นของวินดีเซลชุดนี้ โดนล้อเลียนโดนอำเรื่องความเวอร์เกินจริงมาแล้วสารพัดรูปแบบครับ ซึ่งอันนี้แฟนๆเขาไม่เถียงหรอกครับ เพราะ Fast and Furious มันสนุกเพราะมันเวอร์นี่แหละครับ แต่สิ่งที่หนังชุดนี้โดนล้อเลียน แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นจุดเจ็บจุดด่างพร้อยของ Fast and Furious ก็คือ ตลอดระยะเวลา 10 ภาคที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะแฟนหรือไม่ ผมว่าเรารับรู้ตรงกันครับว่าหนังชุด Fast and Furious ปัจจุบันนี้มันออกห่างจากจุดเริ่มต้นจาก The Fast and the Furious ภาคแรกเยอะเหลือเกินครับ เพราะแรกเริ่มเดิมทีนะครับ The Fast and the Furious มีทรงเป็นหนังที่เรียกกันว่าเป็น Street Car Racing หรือว่าหนังแข่งรถบนท้องถนนแท้ๆครับ ไม่ได้เป็นหนังแอคชั่นโจรกรรมเต็มสูบอย่างที่เราได้ดูทุกวันนี้ ซึ่งหนังชุด Fast and Furious เปลี่ยนเกียร์จากความเป็นหนัง Street Race ให้กลายเป็นหนังแอคชั่นโจรกรรมเต็มสูบ น่าจะนับกันจริงๆ จังๆ ตอน Fast 5 หรือว่า Fast and Furious ภาคที่ 5 ครับ ที่ตัวหนังมีการเพิ่มต้นทุนในการสร้าง แล้วก็เปลี่ยนจากหนัง Street Race ให้กลายเป็น Big Budget Action Movie เรียกว่ายืนข้างๆ Mission Impossible อะไรแบบนั้นเลยครับ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงณวันนั้นกับ Fast 5 ต้องบอกว่าทางด้านรายได้มันประสบความสำเร็จจริงๆครับ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องรายได้ของ Fast and Furious ตั้งแต่หนังภาคแรกในปี 2001 เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนเกียร์จากหนัง Street Race ให้กลายเป็นหนังแอคชั่นเขาประสบความสำเร็จจริงๆครับ เพราะ Fast 5 ทำรายได้ขึ้นไปแตะ 600 กว่าล้านเหรียญสหรัฐครับ ในขณะที่ก่อนหน้านั้นหนัง Fast and Furious ภาคที่ 4 ทำรายได้อยู่แค่ประมาณ 300 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ แต่นั่นมันก็แลกมาด้วยการโดนครหาโดนล้อเลียนแหละครับว่าหนังชุด Fast มันไปไกลออกทะเลออกมหาสมุทรจนกระทั่งมันออกอวกาศไปจริงๆครับ ซึ่งหนังก็บ้าบอจนออกอวกาศไปอย่างนั้นจริงๆครับ จนหนักๆเข้านะครับ หลังๆ คนดูเริ่มจะไม่อินครับ หนังมันเริ่มเวอร์เกินไป เริ่มไม่น่าสนใจ จากคะแนนวิจารณ์ที่เคยอยู่ในช่วงขาขึ้นตั้งแต่ Fast 5 จนถึง Fast 7 นะครับ คะแนนก็เริ่มตกลงตกลงเรื่อยๆ หลังจากนั้นครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าหนังชุด Fast and Furious จะโดนกระแนะกระแหนว่ามันเวอร์ มันไม่สมจริงสมจัง ขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราหันกลับมามองในโลกแห่งความเป็นจริง ทางฝากฝั่งของวัฒนธรรมยานยนต์หรือว่า Motor Culture หนังที่หลายคนมองว่าตลก เวอร์ ไม่สมจริง ความสำเร็จของ Fast and Furious ส่งผลกระทบในหลาย ๆ แง่มุมจริง ๆ ครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องหลักเลยครับ เรื่องของรถยนต์ รถยนต์คือประเด็นหลักของหนังชุด Fast and Furious จริงๆครับ และแน่นอนว่าความนิยมของหนังชุดนี้ มันกระตุ้นให้ตลาดรถยนต์คึกคักมากๆครับ โดยเฉพาะรถยนต์ที่เป็น Import Car รถยนต์จากญี่ปุ่น หรือที่เขาเรียกกันว่า JMD Japan Domestic Car ที่ได้รับความสนใจจากผู้นิยมยานยนต์ทั่วโลกจากหนังชุดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Mitsubishi Eclipse Toyota Supra Nissan Skyline ซึ่งหนึ่งในคนที่ทำให้รถยนต์ญี่ปุ่น หรือว่า JMD กลายเป็นที่สนใจของคนทั่วโลกโดยเฉพาะในตลาดสหรัฐอเมริกาก็คือหนึ่งในนักแสดงนำของหนังชุด Fast and Furious อย่างพอล วอลเกอร์นั่นเองครับ เรื่องนี้นะครับบรรณาธิการ Motor Trend Magazine อย่างเอ็ดเวิร์ดโลเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าถ้าพูดถึงพอล วอลเกอร์กับรถยนต์ ในหัวของพอล วอลเกอร์ไม่มีเรื่องธุรกิจอะไรอยู่ในหัวเลยครับ เขาเป็นคนรักรถยนต์จริงๆ แต่ในมุมมองของบรรณาธิการนิตยสารยานยนต์อย่างเอ็ดเวิร์ดโลเอง มีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับพอล วอลเกอร์กับรถยนต์ญี่ปุ่นครับ นั่นก็เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดโลมองว่าพอล วอลเกอร์เนี่ยเป็นดาราฮอลลีวูดซึ่งดาราฮอลลีวูดสนใจรถยนต์เนี่ยไม่ผิดครับ แต่เขาควรจะสนใจรถอย่างเบนท์ลีย์หรือว่าโรลส์รอยมากกว่าครับ แต่ในทางกลับกันพอล วอลเกอร์กลับนิยมรถแบบ GTR รวมถึงรถญี่ปุ่นทั้งหลายเขาหลงไหลมันมากๆครับ พอล วอลเกอร์เองเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารยานยนต์ Motor Trend ในปี 2013 นะครับว่าสำหรับเขาเนี่ย Nissan Skyline เป็นอะไรที่แตกต่างแล้วก็พิเศษมากๆครับ เมื่อตัวนักแสดงนำอย่างพอล วอลเกอร์นะครับนิยมแล้วก็หลงไหลรถยนต์ญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็ใส่มันลงไปในหนัง Fast and Furious อย่างเต็มที่เนี่ยแน่นอนว่าหนังชุดนี้ส่งอิทธิพลไปยังผู้รักรถทั่วโลกครับแล้วก็สร้างให้เกิดคนนิยมรถญี่ปุ่นขึ้นมาจำนวนมากครับโดยหนึ่งในกรณีตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือเขาคนนี้ครับจอร์จ อากอสตา จอร์จ อากอสตาเป็นนักสะสมรถยนต์นะครับที่ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มเก็บสะสมรถยนต์จากการดูหนัง Fast and Furious ครับและไปสะดุดตากับรถยนต์ Mitsubishi Eclipse สีเขียวคันนี้ครับนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับเจ้าตัวได้รับความช่วยเหลือจากเครก ไลเบอร์แมน Technician Advisor ประจำหนังชุด Fast and Furious ครับในการตามหารถยนต์แบบเดียวกันรุ่นเดียวกันกับที่ปรากฏในหนัง Fast and Furious แต่ละภาคครับแล้วก็เน้นไปที่รถญี่ปุ่นเลยครับจนสุดท้ายท้ายสุดนะครับปัจจุบันจอร์จ อคอสตามีรถยนต์หน้าตาเหมือนหลุดออกมาจากหนัง Fast and Furious ประมาณ 35 คันครับ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจาอีก 8 คัน ซึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าภรรยาเขาเคยทัดทานครับว่าพอแค่นี้ก่อนดีไหม นอกจากหนังชุด Fast and Furious จะกระตุ้นให้เกิดคนที่หลงไหลรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์ญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ตัวตลาดรถยนต์ญี่ปุ่นเองก็ได้รับผลกระทบไปแบบเต็มๆครับ รถญี่ปุ่นแต่ละรุ่นที่ปรากฏในหนังชุด Fast and Furious ต่างราคาขึ้นไปตามๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Eclipse JSXS ที่ Paul Walker ขับในหนังภาคแรก หลังจากที่หนังเข้าฉาย ราคารถรุ่นนี้ขึ้นทันที 100%เต็มครับ หรือ Mazda RX-7 ที่วินดีเซลขับ ก็ขึ้นทันทีจาก 13,000 เหรียญเป็น 45,000 เหรียญครับ Honda Civic Coupe รุ่นปี 1993 ที่ Dominic Toretto ขับในหนัง The Fast and the Furious ภาคแรก ก็ราคาดีดไปเกือบ 200%ครับ ยังไม่จบครับ เรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมยานยนต์ที่ถูกส่งต่อมาจากหนังชุด Fast and Furious นอกจากผลกระทบเรื่องรถยนต์รุ่นต่างๆ แล้ว วัฒนธรรมการปรับแต่งรถยนต์ก็ถูกส่งต่อมาจากหนังชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ Fast and Furious กลายเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของวัฒนธรรมการปรับแต่งรถยนต์โดยเฉพาะในยุค 2000 ครับ โดยหลังจาก The Fast and the Furious เข้าฉาย นอกจากเรื่องของรถญี่ปุ่นแล้ว เรื่องการปรับแต่งเครื่องยนต์ ไปจนถึงเทรนด์การทำสีรถยนต์แบบใน Fast and Furious กลายเป็นที่นิยมมาก ๆ ในตลาด sport car ทั่วโลกครับ ซึ่งประเด็นเรื่องของสีจัด ๆ ที่เราเห็นบนรถยนต์ของโดมินิก โทเรโตแล้วก็แบรนด์โอคอนเนอร์ในหนังชุด Fast and Furious นะครับ เครกไลเบอร์แมนที่ปรึกษาและคนจัดหารถยนต์ให้กับหนังชุด Fast and Furious เขายอมรับตรงๆเลยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เห็นด้วยมากๆเลยครับ ที่จะทำให้สีของรถของตัวเอกในเรื่อง Fast and Furious เป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มแบบนั้น ซึ่งไอเดียการแต่งรถแบบนั้นนะครับเครกไลเบอร์แมนบอกว่ามันเป็นไอเดียของทางสตูดิโออย่าง Universal 100%เลยครับ กับการทำสีรถให้จัดจ้าน แล้วก็แต่งด้วยกราฟิกต่างๆ ซึ่งอย่างที่บอกครับ ตัวแกเองมองไม่ออกเลยครับว่ามันจะฮิต แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นเทรนด์แล้วก็ฮิตระเบิดไปทั่วโลกจริงๆครับ ไม่ว่าจะเรื่องวัฒนธรรมการสะสมรถญี่ปุ่นนะครับ ราคารถที่พุ่งสูงขึ้นทันที หลังจากที่หนัง Fast and Furious เข้าฉาย ไปจนถึงเรื่องของเทรนด์การทำสีรถต่างๆนะครับ เหล่านี้คืออิทธิพลที่เป็นเรื่องจริงที่มาจากหนังที่หลายคนมองว่าไม่สมจริงอย่าง Fast and Furious ครับ แต่ต้องบอกเอาไว้ก่อนครับว่า เรื่องราวผลกระทบที่ส่งต่อมาจากหนังชุด Fast and Furious กับความนิยมของมัน ไม่ได้จบแค่เรื่องดีๆ อย่างเรื่องราวของวัฒนธรรมยานยนต์หรือว่า Motor Culture เท่านั้นครับ เพราะนอกจากหนังชุด Fast and Furious จะกระตุ้นให้เกิดความคึกคักในวงการรถยนต์แล้ว ในอีกมุมหนึ่งตั้งแต่หนัง The Fast and the Furious เข้าฉายในปี 2001 ต้องบอกว่าหนังชุดนี้เผชิญหน้ากับข้อครหาเรื่องของการกระตุ้นและส่งเสริมให้มีการแข่งรถอย่างผิดกฎหมายบนท้องถนนครับ
This morning, illegal racers turning more and more California streets.
Speed, power, and pure chaos dominating social media and America's streets.
โดยประเด็นนี้นะครับนิตยสาร The Guardian ลงบทความเกี่ยวกับเรื่องการแข่งรถบนถนนที่ได้รับผลกระทบมาจากหนังชุด Fast and Furious ตั้งแต่หนังภาคแรกเข้าฉายเลยครับ พวกเขารายงานนะครับว่าตำรวจลอสแอนเจลิสหรือว่า LAPD จับพวก Street Race ผิดกฎหมายได้ทันที หลังจากที่หนัง The Fast and the Furious เข้าฉายครับ และผู้กระทำผิดยอมรับเต็มปากเต็มคำครับว่า พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดูหนังชุด Fast and Furious ครับ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนะครับ ทางองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนอย่าง National Hot Rod Association ได้ออกมาแสดงความเห็นครับว่าตัวหนังชุด Fast and Furious สื่อสารและทำให้เกิดความเข้าใจผิด และส่งผลให้เกิดนักแข่งรถสมัครเล่นที่กระทำการผิดกฎหมายเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อย่างที่บอกครับเรื่องราวเหล่านี้เกาะติดกับหนังชุด Fast and Furious มาโดยตลอดจนมาถึงภาค 10 หรือว่า Fast X ครับ ที่มีข่าวรายงานนะครับว่าระหว่างการถ่ายทำหนังชุด Fast X มีการประท้วงของประชาชนในย่านที่อยู่อาศัยในลอสแอนเจลิสครับ ที่ออกมาต่อต้านหนัง Fast and Furious เพราะเชื่อว่าตัวหนังกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการแข่งรถอย่างผิดกฎหมายบนท้องถนน และการแข่งรถอย่างผิดกฎหมายเหล่านั้นนำมาซึ่งความสูญเสียของญาติพี่น้อง พ่อแม่แล้วก็บุตรหลานของหลาย ๆ ครอบครัวครับ
I mean, come on, guys. It doesn't take a smart person to figure out that if you lose control, you're going to hit somebody or something.
โดยประเด็นดังกล่าวนะครับ ทาง LAPD มีรายงานครับว่าหลังจากหนังชุด Fast and Furious เข้าฉาย สถิติปัญหาการแข่งรถอย่างผิดกฎหมายบนท้องถนนสาธารณะ มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นกว่า 20%ครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่หนังชุด Fast and Furious เข้าฉายในปี 2021 จนถึงปัจจุบันปี 2023 22 ปีผ่านไปทางสตูดิโออย่าง Universal Studio ที่เป็นผู้รับผิดชอบ แล้วก็ดูแลหนังชุดนี้ แทบจะไม่มีการออกมาพูดถึงหรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ สุดท้ายนะครับผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าความที่ Fast and Furious พยายามจะออกจากการเป็นหนัง Street Race แล้วก็ปรับให้ตัวหนังกลายเป็นหนังโจรกรรม กลายเป็นหนังแอคชั่นบล็อกบัสเตอร์แบบที่เราได้ดูตั้งแต่ Fast ภาคที่ 5 เป็นต้นมาเนี่ย ไอ้ปัญหาเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการแข่งรถบนถนนเนี่ยมันคือหนึ่งในสาเหตุของความพยายามจะหนีจากจุดกำเนิดของตัวเองในการเป็นหนัง Street Race Movie หรือไม่นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับ ความสำเร็จของหนังชุด Fast and Furious ไม่ว่าจะส่งผลกระทบในแง่บวก ในเรื่องของการกระตุ้นให้อุตสาหกรรมยานยนต์ มีความคึกคักขึ้นตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาด้วยหนังชุด Fast and Furious หรือผลกระทบในแง่ลบที่ตัวหนังโดนกล่าวหาว่าเป็นตัวการเป็นต้นเหตุเป็นสารตั้งต้น กระตุ้นให้คนออกมาแข่งรถบนท้องถนน จนเกิดความเสียหายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เหล่านี้ผมไม่ได้จะชวนให้ทุกคนมาทำสมการบวกลบคูณหาร ผลได้ผลเสียมาดูกันว่ามันคุ้มหรือไม่นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ผมว่ามันเป็นข้อมูลที่ยืนยันกับเราครับว่า ถึงแม้ว่าหนังชุด Fast and Furious ณ ปัจจุบันจะโดนล้อเลียน โดนอำโดนกล่าวหาว่าไม่ค่อยสนุกแล้ว ไม่ใช่หนังที่ทุกคนรอคอยเหมือนแต่ก่อนแล้วอย่างไรก็ตามครับ ความสำเร็จของหนังชุด Fast and Furious 10 ภาคที่เกิดขึ้น ถ้ามันส่งผลกระทบไปได้รอบด้านขนาดนี้แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะชอบหนังชุด Fast and Furious หรือไม่ก็ตาม ผมว่าเราต้องยอมรับครับว่า Fast and Furious เป็นหนังทรงอิทธิพลแห่งยุคสมัยจริง ๆ ครับ
I don't have friends. I got family.